สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล และคุณนิติการกำลังวันครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ อิหร่านรายงานการเสียชีวิตของประธานาธิบดีราอิซีขณะที่รองประธานาธิบดีม็อกเบอร์ขึ้นบริหารแทน ศาลอาญาโลกหวังมีการออกหมายจับเนทันยาฮูและผู้นำฮามาส 3 ราย รัฐบาลกรุงโซลสั่งแบนคลิปฝีมือเกาหลีเหนือที่เชิดชูคิมจองอึนเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ความสัมพันธ์เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเสี่ยงสั่นคลอนเพราะแอปพลิเคชัน LINE และเสริมข่าววันนี้นะครับ การกฎกติกาป้องกันดีเบตไบเดนทรัมป์วุ่นวายเกินควบคุม และส่งท้ายวันนี้ยุค AI ของแท้แค่พิมพ์ไม่กี่คำก็สร้างคลิปสมจริงได้ ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ครับข่าวใหญ่ในช่วงนี้คงหนีพ้นเรื่องของสถานการณ์ที่อิหร่านนะครับ
ค่ะซึ่งทางสื่อของอิหร่านนะคะออกมารายงานค่ะว่าทางประธานาธิบดีอิบราฮิม ราอิซีถูกพบในวันจันทร์นะคะว่าเสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศค่ะ โดยในบรรดาผู้เสียชีวิตคนอื่นๆนะคะประกอบด้วยรัฐมนตรีต่างประเทศฮอสเซนอามีอับดุลลาเฮียนเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบซากเฮลิคอปเตอร์ในวันจันทร์1วันหลังจากเครื่องบินตกท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายใกล้กับเมืองวาสคานในจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกซึ่งอยู่ในอิหร่านนะคะ ก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ร่วมพิธีเปิดเขื่อนที่อยู่พรมแดนอิหร่านและอาเซอร์ไบจานค่ะอายาโตเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านประกาศช่วงเวลาไว้อาลัย5วันจากนี้และแต่งตั้งรองประธานาธิบดีโมฮัมหมัดม็อกเบอร์เป็นรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายบริหารนะคะในการเลือกตั้งผู้นำอิหร่านคนใหม่นั้นจะเกิดขึ้นภายใน50วันจากนี้ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศอาลีบาการีจะขยับขึ้นมาดำรงตำแหน่งเดิมของรัฐมนตรีที่เสียชีวิต ทั้งนี้ราอิซีได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอิหร่านเมื่อปี 2021 เขาได้รับการจับตามองว่าจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำสูงสุดของอิหร่านต่อจากคาเมเนอีวัย 85 ปีโดยหลังจากราอิซีเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วเขาก็ได้ออกกฎหมายศีลธรรมอันเคร่งครัดซึ่งนำไปสู่การประท้วงรุนแรงในประเทศค่ะ
ครับคลิปบนโซเชียลมีเดียที่ VOA ภาคภาษาเปอร์เซียตรวจสอบแล้วพบว่าน่าเชื่อถือได้แสดงเห็นการจุดดอกไม้ไฟโดยฝ่ายตรงข้ามของผู้นำสายอำนาจนิยมอิสลามโดยมีหลายบริเวณที่มีคนจุดพลุช่วงกลางคืนวันอาทิตย์ก่อนการยืนยันว่าราอิซีเสียชีวิตในวันจันทร์ครับ ในคลิปวิดีโอหนึ่งมีเสียงสตรีบรรยายว่าจุดที่มีการยิงพลุคือทางตอนใต้ของกรุงเตหะราน และในอีกโพสต์บนโซเชียลมีเดียก็มีเสียงชายคนหนึ่งที่กล่าวว่าสถานที่จุดพลุอยู่ที่เมืองซักเคสในจังหวัดเคอร์ดิสถานของอิหร่านครับ VOA ไม่สามารถยืนยันเองได้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่เพราะถูกห้ามรายงานข่าวจากภายในประเทศอิหร่านนะครับ ในตอนเช้าอาทิตย์สื่อโทรทัศน์ของอิหร่านแสดงภาพผู้สนับสนุนรัฐบาลรวมตัวกันในหลายส่วนของประเทศเพื่อสวดภาวนาให้ประธานาธิบดีไรซีปลอดภัยด้วย สื่อของรัฐ IRNA เผยแพร่คำพูดของอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมนีผู้นำสูงสุดที่พยายามสร้างความเชื่อมั่นกับชาวอิหร่านซึ่งเขาระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อกิจการต่างๆของอิหร่านแต่อย่างใด นอกจากนั้น IRNA ยังได้เสนอภาพข่าวการประชุมคณะรัฐมนตรีฉุกเฉินที่มีม็อกเบอร์เป็นประธานการประชุมอีกด้วยนะครับ
ค่ะเกี่ยวเนื่องกับอิหร่านนะคะเพราะว่าตอนนี้สายตาจับจ้องไปที่ประวัติและเส้นทางการเมืองของโมฮัมหมัดม็อกเบอร์รองประธานาธิบดีคนที่หนึ่งแห่งอิหร่านที่เพิ่งดำรงตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามแห่งนี้โดย AP นะคะก็เกาะติดประวัติและชีวิตของเขาค่ะโดยอายาโตลอฮ์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านประกาศแต่งตั้งม็อกเบอร์ร่วมกับการแถลงข่าวการเสียชีวิตของไรซี่ในเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศในวันอาทิตย์ โดยม็อกเบอร์จะอยู่ในตำแหน่งเป็นเวลาราว 50 วันก่อนมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนต่อไปค่ะรองประธานาธิบดีเบอร์หนึ่งรายนี้ไม่ค่อยปรากฏตัวต่อสาธารณชนมากนักในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ว่ามีบทบาทที่สำคัญในโครงสร้างทางอำนาจของอิหร่านนะคะโดยเฉพาะในกองทุนการกุศลที่เรียกว่าบอนยาร์ดโดยเป็นกองทุนที่มีรายรับจากการบริจาคและสินทรัพย์ที่ยึดได้หลังการปฏิวัติอิสลามในปี 1979 จากผู้ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าชาหรือรัฐบาลเดิมที่ถูกโค่นล้ม โดยม็อกเบอร์มีหน้าที่ดูแลบอนยาร์ดที่มีชื่อย่อในภาษาอังกฤษว่า EIKO หรือกองทุนการบริหารตามบัญชาอิหม่ามโคไมนีซึ่งสื่อถึงอายาโตลอฮ์โคไมนีผู้นำสูงสุดคนก่อนหน้านี้ กระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่ากองทุนดังกล่าวบริหารจัดการทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจภายใต้การจัดการโดยตรงของโคไมนีและมีผลประโยชน์ในแทบทุกภาคส่วนของธุรกิจอิหร่านซึ่งรวมถึงภาคพลังงานภาคบริการการเงินและโทรคมนาคมค่ะคุณนพรัตน์
ครับกระทรวงการคลังสหรัฐมีมาตรการคว่ำบาตรม็อกเบอร์ในปี 2021 นะครับโดยระบุว่า EIKO ละเมิดสิทธิของผู้เห็นต่างอย่างเป็นระบบโดยการยึดที่ดินและทรัพย์สินฝ่ายตรงข้ามของระบอบไม่เพียงเท่านั้นสหภาพยุโรปหรือ EU ยังคว่ำบาตรม็อกเบอร์ในช่วงเวลาหนึ่งสืบเนื่องจากการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ในประเทศด้วยครับ การรายงานของสื่ออิหร่านระบุว่ามอกเบอร์ ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกด้านกฎหมายระหว่างประเทศเป็นผู้มีบทบาทที่สำคัญยิ่งในการนำอุตสาหกรรมน้ำมันหลุดรอดไปจากการคว่ำบาตรของตะวันตกได้นะครับในปี 2022 ม็อกเบอร์ได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาผู้นำสูงสุดที่มีหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้นำสูงสุดและคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างรัฐสภาและสภาผู้พิทักษ์หรือ Guardian Council ที่มีหน้าที่ดูแลการเลือกตั้ง กลุ่มต่อต้าน United Against Nuclear Iran หรือว่า UANI ระบุว่ามอกเบอร์ใช้ความมั่งคั่งมหาศาลที่สะสมโดย EIKO เพื่อสร้างประโยชน์ให้คนและเครือข่ายอุปถัมภ์ในระบอบโดยมีคนที่ต้องจ่ายต้นทุนก็คือประชาชนคนธรรมดาชาวอิหร่านนั่นเองครับ มาต่อกันที่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับหัวหน้าของอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ International Criminal Court หรือ ICC กล่าวในวันจันทร์นะครับว่าเขาต้องการให้เกิดการออกหมายจับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูรัฐมนตรีกลาโหม โยอาฟกาลันและผู้นำฮามาสที่เกี่ยวข้องกันในกาซาเช่นยายาซินวาและเจ้าที่ฮามาสอีก2รายที่ทั้งหมดมีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามอิสราเอลฮามาสครับ คาริมคานแห่ง ICC กล่าวในวันแถลงการในวันจันทร์นะครับว่าคณะทำงานของเขาเชื่อว่าเนทันยาฮูและกาลันมีส่วนรับผิดชอบทางอาญาต่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากการทำให้พลเรือนอยู่ในสภาพขาดแคลนอาหารซึ่งเป็นวิธีการทำสงครามและจงใจพุ่งเป้าการโจมตีไปสู่พลเรือน ในส่วนของฮามาสนั้นศาล ICC ต้องการให้ออกหมายจับซินวาและผู้นำทางทหารของกลุ่มได้แก่โมฮัมเหม็ด ดิอับ อิบราฮิม อัลมาสรีและผู้นำฝ่ายการเมืองอิสมาเอล ฮานิเย โดยบุคคลเหล่านี้ถูกระบุว่ามีส่วนรับผิดชอบต่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเช่นกัน คาริมคานระบุว่าข้อกล่าวหาต่อแกนนำฮามาสเหล่านี้ยังรวมถึงการสังหารผู้อื่นจับตัวประกันข่มขืนทรมานและความรุนแรงอื่นๆด้วย ICC มีสมาชิก 124 ประเทศนะครับแต่ว่าไม่รวมอิสราเอลและสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของรัฐบาลเทลอาวีฟนอกจากนี้จีนและรัสเซียก็ไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์กรยุติธรรมระหว่างประเทศแห่งนี้ด้วย หากประเทศใดเป็นสมาชิกรัฐบาลต้องจับกุมตัวบุคคลที่ศาลต้องการตัวโดยทันทีโดยศาล ICC ไม่มีเครื่องมือที่จะบังคับใช้การออกหมายจับเองนะครับ หลังมีรายงานข่าวดังกล่าวมาประธานาธิบดีอิสราเอลไอแซค เฮอร์ซอกกล่าวว่าคำประกาศเตรียมออกหมายจับนี้เป็นสิ่งที่อุกอาจอย่างมากและแสดงให้เห็นว่าอำนาจของระบบตุลาการศาลระหว่างประเทศนั้นตกอยู่ในภาวะอันตรายใกล้ล่มสลายแล้วส่วนอิสราเอลแคสรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลก็ให้ความเห็นในทิศทางเดียวกับประธานาธิบดีเฮอร์ซอกโดยการ เรียกการเตรียมขอของ ICC ให้ออกหมายจับนายกเนทันยาฮูและรัฐมนตรีกาลันว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ
ขณะเดียวกันค่ะประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐก็ออกมาประณามการตัดสินใจของอัยการ ICC ที่ทำให้กรณีการโจมตีของฮามาสเข้าใส่ทางตอนใต้ของอิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัวและการลักพาตัวผู้คนนับร้อยไปเป็นตัวประกันเมื่อ 7 ตุลาคมของปีที่แล้วมีความเลวร้ายเท่ากับการดำเนินปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซาค่ะผู้นำสหรัฐระบุในแถลงการณ์เมื่อวันจันทร์ว่าการยื่นเรื่องโดยอัยการของ ICC เพื่อขอออกหมายจับผู้นำอิสราเอลนั้นอุกอาจยิ่งและว่าผมขอพูดให้ชัดเจนเลยว่าไม่ว่าอัยการท่านนี้จะพยายามสื่ออะไรออกมาไม่สามารถเทียบเคียงกันได้เลยแม้แต่นิดเดียวระหว่างอิสราเอลและฮามาส ด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐออกแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันนะคะและเรียกการที่ ICC นำอิสราเอลมาเปรียบเทียบกับฮามาสว่าเป็นสิ่งที่น่าละอายพร้อมระบุว่าฮามาสคือองค์กรก่อการร้ายสุดเหี้ยมโหดที่ฆาตกรรมหมู่ชาวยิวที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่การสังหารหมู่ชาวยิวนับล้านในยุโรปหรือฮอโลคอสต์ทั้งยังจับผู้บริสุทธิ์หลายสิบคนซึ่งรวมถึงชาวอเมริกันจำนวนหนึ่งเป็นตัวประกันต่อไป อย่างไรก็ดีบาลคีสจารารองผู้อำนวยการด้านยุติธรรมระหว่างประเทศของ Human Rights Watch แสดงความยินดีต่อการตัดสินใจดำเนินการดังกล่าวของ ICC และระบุในแถลงการเมื่อวันจันทร์ค่ะว่าก้าวแรกตามหลักการนี้ของอัยการเปิดประตูไปยังผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อความโหดร้ายป่าเถื่อนที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพื่อให้ออกมารับผิดต่อการกระทำของพวกเขาในการไต่สวนอันยุติธรรม ด้านกลุ่มฮามาสซึ่งสหรัฐอังกฤษและหลายประเทศประกาศให้เป็นองค์กรก่อการร้ายประณามการเดินหน้าขอหมายจับผู้นำของตนโดย ICC พร้อมกล่าวหาคาริมคานอัยการของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศว่าพยายามทำให้เหยื่อดูเป็นเหมือนเพชฌฆาตและระบุในแถลงการด้วยว่ากลุ่มของตนนั้นมีสิทธิ์ที่จะต่อต้านการยึดครองของอิสราเอลค่ะ
ครับไปติดตามสถานการณ์ที่ยุโรปกันบ้างนะครับกองทัพยูเครนเปิดเผยในวันจันทร์ว่าฝ่ายตนสามารถยิงโดรนจำนวน 29 ลำที่รัสเซียส่งมาโจมตีในช่วงข้ามคืนได้สำเร็จครับ โดยกองทัพอากาศของยูเครนกล่าวว่าการยิงสกัดนั้นเกิดขึ้นเหนือน่านฟ้าของเขตปกครองลวิฟ มิโคลาอีฟ โอเดสซาและโพตาวาครับขณะที่เจ้าหน้าที่ของเขตปกครองเหล่านี้รายงานว่าไม่มีผู้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตรวมทั้งไม่มีความเสียหายใดๆในพื้นที่ด้วยนะครับ เมื่ออาทิตย์นะครับรัสเซียเพิ่งยิงขีปนาวุธเข้าโจมตีใกล้ๆกับเมืองคาร์คิฟของยูเครนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง11รายครับ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ก็ได้เดินหน้ากดดันให้พันธมิตรชาติตะวันตกจัดหาระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศเพิ่มเติมให้กับยูเครนเพื่อใช้ในการปกป้องคาร์คิฟและเมืองอื่นๆของประเทศโดยระบุในโพสต์ทางสื่อสังคมออนไลน์ว่าโลกสามารถหยุดการก่อการร้ายของรัสเซียได้และการจะทำเช่นนั้นผู้นำทั้งหลายต้องก้าวข้ามผ่านการขาดซึ่งความมุ่งมั่นทางการเมืองให้ได้เสียก่อน เซเลนสกี้กล่าวด้วยว่าระบบขีปนาวุธเพทริออต2ชุดก็ทำให้เกิดความแตกต่างขั้นพื้นฐานได้ และย้ำว่าระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศให้กับเมืองอื่นๆและการสนับสนุนทางทหารที่แนวหน้าของการรบนั้นจะทำให้มั่นใจว่ารัสเซียจะเป็นผู้ปราชัยครับขณะเดียวกันนะครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยว่าฝ่ายตนได้ยิงโดรนของยูเครนตก7ลำครับโดย5ลำนั้นถูกส่งมาโจมตีเขตปกครองเบลโกรอดส่วนอีก2ลำนั้นถูกส่งไปยังเขตปกครองเคิร์สครับ เวียเชสลาฟ กราดคอฟผู้ว่าการเขตปกครองเบลโกรอดกล่าวว่าการโจมตีโดยกองทัพยูเครนเมื่อวันอาทิตย์ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 46 รายครับโดย 3 คนนั้นเป็นเด็กทั้งยังสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่อยู่อาศัยหลายจุดซึ่งรวมถึงอาคารอพาร์ตเมนต์หลายแห่งด้วย รัสเซียกล่าวเมื่อวันอาทิตย์นะครับว่ายูเครนส่งโดรนถึง 62 ลำเข้าโจมตีพื้นที่ในหลายเขตปกครองของตนและทำให้ต้องมีการพักการปฏิบัติงานที่โรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งในเขตปกครองคราสโนดาทางใต้ของประเทศตามรายงานของสื่อ Interfax ครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยอยู่นะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ มาติดตามเรื่องของการเมืองสหรัฐบ้างนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตกลงที่จะร่วมการดีเบต2ครั้งโดยมีการกำหนดกฎกติกาซึ่งมีเป้าหมายให้การดีเบตนั้นเดินหน้าไปอย่างสุภาพและราบรื่นเท่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าการดีเบตทั้งสองครั้งนี้จะเปลี่ยนใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกผู้สมัครคนใดได้หรือไม่นั้นยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูนะครับคุณนิติการกำลังวันมีรายงานของผู้สื่อข่าว VOA เวโรนิก้า บาลเดรัส อิเกลเซียสเกี่ยวกับเรื่องนี้มานำเสนอครับ
ค่ะวันเวลาเคาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการดีเบตระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะขับเคี่ยวกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะโดยการดีเบตทั้งสองครั้งจะมีขึ้นในวันที่ 27 มิถุนายนและ 10 กันยายนตามลำดับค่ะ
Donald Trump lost two debates to me in 2020, and since then he hadn't shown up for debate.
ประธานาธิบดีไบเดนให้คำตอบที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับการดีเบตครั้งนี้กับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ว่าโดนัลด์ทรัมป์พ่ายแพ้การดีเบตมา2ครั้งในปี 2020 และจากนั้นก็ไม่เคยปรากฏตัวในการดีเบตที่ไหนเลย ตอนนี้เขาอยากจะดีเบตกับผมอีกครั้ง งั้นจัดไป
Want to debate this guy, but and I'm going to demand a drug test too, by the way. I am.
ในเรื่องนี้ค่ะอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาโต้แย้งนะคะระหว่างการหาเสียงเมื่อวันศุกร์ที่มินนิโซตานะคะโดยบอกว่าผมแค่อยากจะดีเบตกับเขาและผมอยากจะขอให้เขาตรวจสารเสพติดด้วยนะผมคิดอย่างนั้นจริงๆผมไม่อยากให้เขาเข้ามาพูดเหมือนตอนแถลงนโยบายผลงานประจำปีเขาเหมือนเมายาหนักมากทั้งนี้ค่ะ VOA ไม่สามารถยืนยันคำกล่าวอ้างของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ในเรื่องนี้ได้ค่ะ
The sort of atmosphere of a circus-like entertainment. But the choice will be very clear. I mean,
ทางวุฒิสมาชิกคริสแวนฮอลเลนจากพรรคเดโมแครตตั้งคำถามถึงกลยุทธ์ของการดีเบตของทรัมป์ระหว่างการให้สัมภาษณ์เมื่อวันอาทิตย์ในรายการ This Week ของสถานีโทรทัศน์ ABC ว่าทรัมป์ต้องการสร้างบรรยากาศเหมือนกับคณะละครสัตว์แต่ตัวเลือกที่มีก็ชัดเจนแจ่มแจ้งอยู่แล้วผมหมายถึงเรามีโจไบเดนผู้เติบโตมาจากเพนซิลเวเนียเขาต่อสู้เพื่อชนชั้นกลางเขาเชื่อถึงศักดิ์ศรีของการทำงานและความเหมาะสมส่วนโดนัลด์ทรัมป์คือตัวแทนแห่งกลียุคค่ะ
This is going to be live recall. And Donald Trump gets up there 2 or 3 times a week and pontificates for 90 minutes.
ส่วนอดีตที่ปรึกษาของคณะหาเสียงทรัมป์มาร์คลอเตอร์ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ABC ด้วยเช่นกันนะคะโดยออกโรงชื่นชมการดึงตัว2ผู้สมัครมาดีเบตบนเวทีอีกครั้งและมองว่าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นพูด 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์และขึ้นกล่าวบนเวทีเป็นเวลา 90 นาทีส่วนโจไบเดนแทบไม่ปรากฏตัวในการสัมภาษณ์แบบจริงจังนี่จะเป็นความท้าทายสำหรับประธานาธิบดีไบเดนค่ะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะที่แตกต่างจากปี 2020 ก็คือการดีเบตทั้งสองครั้งจะเกิดขึ้นโดยปราศจากผู้ชมสดๆในการดีเบตผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์จะเป็นผู้ดำเนินการดีเบตที่ออกอากาศทาง CNN และ ABC โดยผู้ดำเนินรายการนั้นสามารถปิดไมโครโฟนของผู้สมัครที่พยายามจะรบกวนอีกฝ่ายในการดีเบตได้ค่ะ เป้าหมายของการดีเบตก็คือการช่วยให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนั้นสามารถตัดสินใจได้ล่วงหน้านะคะก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้ในทัศนะของจูน สปีกแมนอาจารย์ด้านรัฐศาสตร์แห่ง Roger Williams University ค่ะ
Trump is particularly good at focusing on the negative aspects of his opponent, less interested in discussing the issues.
สปีกแมนบอกกับ VOA ผ่านทาง Skype ว่าทรัมป์เก่งในการโฟกัสด้านลบของคู่แข่งแต่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการถกเถียงในประเด็นปัญหาต่างๆการคาดเดาของฉันก็คือไบเดนจะพยายามโฟกัสในประเด็นต่างๆเรื่องผลงานด้านเศรษฐกิจและสนใจเรื่องตัวทรัมป์ในฐานะผู้สมัครในระดับที่น้อยกว่าค่ะ สำหรับการดีเบตกับกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกผู้สมัครคนใดนั้นเรื่องของเวลาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะในทัศนะของจอห์น ฟอร์เรียนักวิชาการอาวุโสแห่ง American Enterprise Institute ค่ะ
When you get close to the election and many voters are paying attention, those debates got a lot of viewership and people watching.
ฟอร์เรียบอกกับ VOA ผ่าน Skype นะคะว่าเมื่อคุณใกล้จะเข้าสู่วันเลือกตั้งและผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจำนวนมากเริ่มให้ความสนใจการดีเบตเหล่านี้จะมียอดผู้ชมและผู้คนจะจับตาดูจริงๆหากยังไม่เลือกใครเฉพาะเจาะจงเพื่อที่จะตัดสินใจในนาทีสุดท้ายค่ะ การผลักดันของทั้งสองผู้สมัครเพื่อได้รับการยอมรับจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะดำเนินต่อไปในสัปดาห์นี้นะคะโดยคาดว่าทรัมป์นั้นจะเดินทางไปที่เซาท์บรอนซ์ในวันที่ 23 พฤษภาคมส่วนไบเดนจะไปเยือนนิวแฮมป์เชอร์ในวันที่ 21 พฤษภาคมและเดินทางต่อไปอย่างนครบอสตันค่ะคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาดูอย่างมากเพราะว่านี่จะถือเป็นครั้งแรกนะครับที่การดีเบตระหว่างตัวแทนลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเริ่มขึ้น หลายเดือนก่อนการเลือกตั้งจริงนะครับ
เร็วมากค่ะ
ใช่ครับซึ่งถ้าเรามีรายละเอียดหรือความคืบหน้าอย่างไรทาง VOA ก็จะนำมาเสนอโดยเฉพาะเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายนก็ติดตามกันให้ได้นะครับจากเรื่องของการเมืองสหรัฐมาดูเรื่องของประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในคาบสมุทรเกาหลีกันบ้างครับโดยหน่วยงานกำกับสื่อของเกาหลีใต้กล่าวในวันจันทร์นะครับว่าได้ปิดกั้นการเข้าถึงวิดีโอเพลงที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือเนื่องจากมีเนื้อหาที่เยินยอและเชิดชูคิมจองอึนว่าเป็นผู้มีภาพลักษณ์พ่อผู้เป็นมิตรและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับ ในครั้งนี้นะครับรัฐบาลกรุงโซลอาศัยกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ National Security Act ที่ห้ามผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในเกาหลีใต้เข้าถึงเว็บไซต์รัฐบาลเปียงยางรวมทั้งสื่อของเกาหลีเหนือด้วยเพื่อเป็นการสกัดสิ่งที่ฝ่ายเกาหลีใต้เห็นว่าเป็นความพยายามของเกาหลีเหนือภายใต้คิมจองอึนที่จะระบุว่าเชิดชูปลุกปั่นหรือโฆษณากิจกรรมของรัฐบาลเปียงยางนะครับ ท่าทีของเกาหลีใต้ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าที่ด้านความมั่นคงขอร้องให้มีการตรวจสอบว่าเนื้อหาเหล่านั้นขัดต่อกฎหมายหรือไม่นะครับหน่วยงานกำกับดูแลสื่อของเกาหลีใต้กล่าวในแถลงการด้วยว่าวิดีโอดังกล่าวมีเนื้อหาที่ปกติจะพบได้ในการทำสงครามจิตวิทยาที่ต่อต้านเกาหลีใต้องค์กรดังกล่าวกล่าวเสริมว่า เนื้อหาถูกโพสต์บนช่องทางเพื่อการสื่อสารกับโลกภายนอกและเน้นไปที่การยกย่องเชิดชูคิมแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ วิดีโอที่ว่านี้ได้กลายเป็นคลิปสุดฮิตบนโซเชียลมีเดียอย่างไม่คาดคิดมาก่อนอย่างเช่นบน TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ตามปกติของทางการเกาหลีเหนือก็มักจะแสดงให้เห็นอย่างเกินจริงถึงความจงรักภักดีของประชาชนในประเทศที่มีต่อผู้นำนะครับเพื่อช่วยผู้นำสามารถรวมศูนย์อำนาจและประสบความสำเร็จในการสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคลตามรายงานของรอยเตอร์ คลิปที่ว่านี้มีชื่อว่า Friendly Father นะครับซึ่งถูกออกเผยแพร่ออกมาเมื่อเดือนที่แล้วผ่านทางสื่อโทรทัศน์ของรัฐบาลเปียงยางเนื้อหาของวิดีโอก็แสดงเห็นถึงชาวเกาหลีเหนือที่เป็นทั้งทหารแล้วก็เยาวชนนะครับต่างร้องเพลงเยินยอคิมจองอึนด้วยความเปี่ยมสุขครับ ทั้งนี้เมื่อปีที่แล้วเกาหลีใต้ปิดกั้นการเข้าถึงช่องของเกาหลีเหนือบน YouTube หลายช่องตามคำขอของหน่วยงานข่าวกรองของรัฐบาลกรุงโซลเช่นกันครับ
ค่ะขยับมาที่ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นกันบ้างนะคะเพราะว่าเจอจุดทดสอบกันอีกครั้งนะคะหลังจากนักการเมืองเกาหลีใต้กล่าวหารัฐบาลญี่ปุ่นค่ะว่ากดดันอย่างไม่เหมาะสมให้บริษัทสัญชาติเกาหลีใต้ขายหุ้นของตนในแอปพลิเคชัน LINE ที่มีบทบาทสำคัญต่อสังคมดิจิทัลของชาวญี่ปุ่นในเวลานี้ค่ะ โดยแอป LINE ซึ่งชาวไทยก็นิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะคะอยู่ภายใต้การบริหารของบริษัท LINE Corp ซึ่งเป็นธุรกิจร่วมทุนระหว่างบริษัท Naver ของเกาหลีใต้และบริษัท SoftBank Group ของญี่ปุ่นโดยมีที่ตั้งของสำนักงานอยู่ที่กรุงโตเกียวนะคะหน่วยงานกำกับกิจการของญี่ปุ่นเร่งเร้าให้ LINE Corp ลดสัดส่วนหุ้นของตนที่ Naver ถืออยู่หลังบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้แห่งนี้ตกเป็นเป้าการโจมตีทางไซเบอร์และเกิดการรั่วไหลครั้งใหญ่ของข้อมูลต่างๆซึ่งรวมถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน LINE ด้วยค่ะแต่แม้คำขอของรัฐบาลญี่ปุ่นจะไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายนะคะแต่นักวิเคราะห์ก็มองว่านี่เป็นแนวทางปฏิบัติทางการบริหารจัดการที่มีน้ำหนักพอควรสำหรับชุมชนธุรกิจของญี่ปุ่นโดยบริษัท Naver เองก็ยืนยันว่ากำลังพิจารณาความน่าจะเป็นทุกอย่างซึ่งรวมถึงการขายหุ้นของตนออกไปด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลญี่ปุ่นกล่าวว่าการดำเนินการนี้มีจุดประสงค์ด้านความปลอดภัยของข้อมูลนักการเมืองและนักวิเคราะห์ข่าวของเกาหลีใต้แย้งค่ะว่าแผนงานนี้เป็นเหมือนการแทรกแซงการลงทุนในต่างประเทศของเกาหลีใต้หรือกระทั่งริดรอนอธิปไตยทางดิจิทัลของเกาหลีใต้กันเลยนะคะประเด็นนี้กลายเป็นเผือกร้อนสำหรับประธานาธิบดียุนซุกยอลที่พยายามประสานความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นอยู่เพื่อหวังหาแนวร่วมต้านความท้าทายที่มีร่วมกันอย่างเช่นภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือทั้งยังทำให้นักการเมืองฝ่ายซ้ายออกมาโจมตีผู้นำรัฐบาลกรุงโซลด้วยนะคะว่ายอมแพ้ทางการทูตและเปรียบเทียบเรื่องนี้กับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อันขมขื่นของประเทศเมื่อถูกญี่ปุ่นปกครองในช่วงคริสตทศวรรษที่ 1940 ถึง 1950 ปัญหาข้อพิพาทเรื่องไลน์ปะทุขึ้นก่อนที่ผู้นำอาวุโสของสองประเทศรวมถึงของจีนนะคะจะประชุมไตรภาคีกันครั้งแรกนับตั้งแต่เมื่อปี 2019 ค่ะซึ่งจะมีการจัดขึ้นในปลายเดือนนี้ด้วยเช่นกันนักวิเคราะห์ให้ความเห็นไว้ก่อนหน้านี้ว่าจีนอาจจะใช้เรื่องเวทีประชุมนี้นะคะทำให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นแตกแยกกันหลังจากสองประเทศหันมาร่วมมือใกล้ชิดกันมากขึ้นกับสหรัฐขณะเดียวกันเจฟฟรีย์ เจ ฮอลล์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองญี่ปุ่นจากสถาบันการศึกษาระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยคันดะได้บอกว่าข้อพิพาทนี้แทบไม่เป็นข่าวในญี่ปุ่นเลยไม่เหมือนกับกรณีข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานแอปที่ถูกขโมยไปเมื่อปีที่แล้วค่ะคุณนพรัตน์
ครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานข่าวชิ้นนี้และประเด็นอื่นที่เรานำเสนอได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ voathai.com และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram แล้วก็ X VOA Thai รวมทั้ง subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify VOA Thai นะครับ มาดูภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างครับปิดสับสนบ้างนะครับโดยเริ่มต้นที่ดาวโจนส์วันนี้ลดลง 0.5% ก่อนจะปิดที่ 39,806 จุด S&P ครับนิ่งๆอยู่ที่ 5,308 จุดหลังจากเพิ่มขึ้นเพียง 4.8 จุดส่วน NASDAQ พุ่งครับ108 จุดหรือว่า 0.65% ก่อนจะปิดที่ 194 จุด ในส่วนของราคาทองคำนะครับ เพิ่มขึ้น 0.53% ซื้อขายที่ 2,430 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อออนซ์ และในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ 1 ดอลลาร์แลกได้ 36 บาท 9 สตางค์ครับ มาส่งท้ายวันนี้นะครับกับรายงานว่าด้วยจินตนาการที่ไร้ขอบเขตของมนุษย์ถูกรังสรรค์ออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ดูสมจริงได้อย่างง่ายดายนะครับ เมื่อผู้ใช้งานเพียงป้อนข้อมูลผ่านคำสั่งตัวอักษรไม่กี่คำนะครับ และให้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ผลิตคลิปวิดีโอคุณภาพสูงออกมาได้ตามต้องการแล้ว คุณคมสันศรีธนวิบุญชัยมีรายงานของดีน่ามิเชลผู้สื่อข่าว VOA มานำเสนอครับ
ความก้าวหน้าของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้มาถึงจุดที่สามารถสร้างคลิปวิดีโอเหมือนกับที่ถ่ายทำด้วยมือมนุษย์ แต่ที่จริงแล้วกลับเป็นผลงานของการใช้คำพูดเพียงไม่กี่คำเท่านั้น ตัวอย่างของผลงานที่ว่าอย่างเช่น คลิปวิดีโอลูกสุนัขที่กำลังเล่นสนุกอยู่ในกองหิมะ คลิปชายชราที่แสดงริ้วรอยบนใบหน้า ไปจนถึงภาพเคลื่อนไหวของเหล่านักบินอวกาศที่ดูเหมือนหยิบยกมาจากภาพยนตร์ชั้นนำทั้งหมดนี้ถูกสร้างจาก Sora โมเดล AI ของบริษัท OpenAI ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่แปลงข้อความให้กลายเป็นคลิปวิดีโอที่มีความละเอียดสูงและดูสมจริง ก่อนหน้านี้บริษัท OpenAI ทำให้เราได้รู้จักกับ ChatGPT ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถสื่อสารผ่านข้อความกับบุคคลมาแล้ว การใช้งาน Sora นั้นง่ายดาย เช่น หากเราพิมพ์ข้อความว่าภาพประวัติศาสตร์ของรัฐแคลิฟอร์เนียในยุคตื่นทอง ระบบ AI นี้ก็จะผลิตคลิปวิดีโอขนาดสั้น เป็นภาพของชุมชนย้อนยุคที่มีรายละเอียดของบ้านเรือน ผู้คนและธรรมชาติที่รายล้อม Sora ยังสามารถสร้างวิดีโอที่มีการเคลื่อนไหวของกล้องแบบไดนามิก และแสดงเห็นพื้นที่แบบ3มิติ เช่น คลิปของแมวและสุนัขที่มีแสงตกกระทบบนขนของพวกมันแบบสมจริง หรือแม้กระทั่งภาพสะท้อนของเงากระจกบนขบวนรถไฟอย่างเหมือนจริง ตัวอย่างอีกชิ้นคือคลิปวิดีโอเรือโจรสลัดสองลำเผชิญหน้ากันในถ้วยกาแฟ ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดย AI โดยคำสั่งสั้นๆทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายตื่นตะลึง จิมฟาน ผู้จัดการฝ่ายวิจัยและเป็นหัวหน้าแผนกวิจัยเกียร์กรุ๊ปบริษัท NVIDIA ผู้นำด้านการออกแบบชิปประมวลผลปัญญาประดิษฐ์ชั้นนำของโลก ให้สัมภาษณ์กับ VOA ว่าฉากเหล่านี้ไม่มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่โซราสามารถสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างดีมาก ฟานยังชี้ว่าระบบ AI เรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งเรื่องของกฎฟิสิกส์ การปฏิสัมพันธ์ระหว่างวัตถุต่างๆ การทำงานของแสง ไปจนถึงขั้นตอนการแสดงผลงานขั้นสุดท้ายด้วยตนเอง ขณะเดียวกันโดมินิก ลีสจาก University of Reading ประเทศอังกฤษ ชี้ว่าบริษัท OpenAI ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดข้อมูลการฝึกหรือว่า Training Data ที่ใช้สำหรับการพัฒนาระบบ Machine Learning หรือการพัฒนาอัลกอริทึม และเขาเชื่อว่ามีแนวโน้มที่ระบบ AI จะนำผลงานจำนวนมากของศิลปินผู้สร้างแขนงต่างๆ มาใช้งานโดยปราศจากการยินยอมจากเจ้าของผลงานตัวจริง ลีสยกตัวอย่างว่าถ้า Machine Learning จะสอนตัวเองเกี่ยวกับการสร้างวิดีโอของแนวชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย ระบบจะต้องได้รับข้อมูลจากการชมวิดีโอต้นแบบจากผู้อื่นมาก่อน และเมื่อระบบมีความเข้าใจแล้ว AI จึงจะสามารถสร้างแนวชายฝั่งแคลิฟอร์เนียของตัวเองได้ นอกจากนี้ลีสเผยว่าปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองศิลปินในประเด็นดังกล่าว แต่เชื่อว่าเมื่อเทคโนโลยีมีความก้าวหน้า กฎหมายก็น่าที่จะพัฒนาเช่นกัน ซึ่งอาจทำให้บริษัทอย่าง OpenAI ตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะต้องทำการผลิตข้อมูลชุดใหม่ขึ้นมา ในเวลานี้คลิปวิดีโอจำนวนมากที่ถูกผลิตโดยโซรายังแสดงให้เห็นถึงข้อผิดพลาดต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของกฎฟิสิกส์ นอกจากนั้นนะครับ OpenAI ยังไม่ได้เปิดโซราให้บุคคลทั่วไปใช้บริการ โดยบริษัทต้นสังกัดกำลังทำงานร่วมกับทั้งนักวิจัยเพื่อประเมินข้อบกพร่อง รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย เพื่อสร้างความรัดกุมและลดความเสี่ยงในการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อผลิตคลิปวิดีโอ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสารและทั้งหมดนี้คือรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นพรัตน์คุณนิติการคะ
สวัสดีค่ะ คุณธีรรัตน์
เดี๋ยวนี้คุยกับใครนานๆนี่เขาจะเอาเสียงเราไป ให้ AI เรียนรู้แล้วไปอยู่ในคลิปวิดีโอของใครหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
มีสิทธิ์นะครับ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยต้องสังเกตด้วยนะคะว่าบางครั้งก็จะมีคำแจ้งเตือนเวลาอย่างที่นี่ก็จะบอกว่าบางครั้งเขาจะเก็บข้อมูลการโทรศัพท์เนี่ยไปใช้เพื่อ
อืม
การฝึก customer service หรืออะไรก็ตามซึ่งบางทีเราไม่รู้ว่าปลายทางแล้วจะถูกไปใช้อย่างไรหรือว่าแม้กระทั่งในโทรศัพท์เราสมาร์ทโฟนของเราเองเนี่ย
อืม อืม
ก็อาจจะมีตัวที่
ค่ะ
เวลาที่เราไปคลิกยอมรับเงื่อนไขบางอย่างเราก็ต้อง
อืม
เหมือนอ่านให้รอบคอบเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยข้อมูลของเราเองเนี่ยเสียงของเราเองด้วยซ้ำหรือว่า
อืม ครับ
ภาพถ่ายต่างๆที่เราไปถ่ายมาเนี่ยอาจจะถูกนำไปใช้
อืม
เป็นข้อมูลที่ AI เขาเอาไปเรียนรู้ได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ยต้องระวังทุกฝีก้าวเลยนะคะทั้ง
ค่ะ
อืม
ต่อหน้าและในมือถือในเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะคุณนพรัตน์หันหน้าไปหาใครทำกับข้าวดีกว่านะ
ใช่ ครับ ใช่นี่เพิ่งทำทั้งสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหมดสภาพเลยครับ
<laughs>
อ๋อเหรอคะอ๋อ